อ้าวมากันแล้วเหรอจ๊ะ
เออนี่ครับพี่แสบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ต้องเป็นน้องการบูนใช่ไหมจ๊ะ กันเองนะคะตามสบายเลยแต่หน้าตาน่าเอ็นดู
พี่อ้วนเหรอครับพี่แสบ
ยังไม่กลับจากมหาวิทยาลัยเลย นี่หมูนี่ไม่รู้เป็นอะไรนะ กลับดึกประจำเลย สงสัยจะต้องแอบไปจีบเด็กที่ไหนอยู่แน่เลย มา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 ทานข้าวกันค่ะ นี่พี่เตรียมมาไว้ให้อ๋อหรือว่าจะไปอาบน้ำอาบท่ากันก่อนดี แต่ชงพี่รู้นะว่าแต่ชงจะต้องชอบแน่เลยของโปรดแต่ชงจ้าจะเตาผัดกุ้ง
พูดช้าๆก็ได้พี่แสบเดี๋ยวเป็นลมหรอก
เอ๊ะแล้วที่ที่ปารีสนี่มีสตอด้วยเหรอคะ
แม่พี่เขาส่งมาให้จากเมืองไทยอะจ้ะ
อ๋อ
บ้านเนี้ยนะของไทยๆอะมีกินไม่เคยขาดหรอก บางทีน้องที่อยู่ที่ร้านนะเขาไปเมืองไทยเขาก็เอามาฝากพี่ เขารู้ว่าพี่อะกินอาหารฝรั่งไม่ค่อยเป็น <laughs> แล้วก็พี่อะชอบทำกับข้าวอะจ้ะ นี่ดูดูตัวพี่อย่างขนาดนี้นะ เดี๋ยวเห็นสามีพี่แล้วจะหนาว
พี่แสบจะทำงานร้านเอ่อทำงานอยู่ร้านเบนลุกส์ครับเป็นร้านดิวตี้ฟรีคนไทยชอบแวะไปซื้อของเพราะว่าจะได้ส่วนลดเยอะเลย
ค่ะ
เอาไว้ว่างๆผมจะพาคุณบูนไปซื้อเครื่องสำอางดีไหมฮะ
อ๋อ
เออแล้วนี่คุณบูนจะเข้าห้องน้ำหรือว่าจะทานข้าวเลยดีครับ
เออเดี๋ยวบูนแค่ล้างหน้าล้างมือก็พอละค่ะข้างนอกอากาศหนาวเหงื่อไม่ออกไม่ต้องอาบน้ำหรอก
โอ้ยพออยู่นี่นานๆไปนะจ๊ะก็ไม่อาบหรอกน้ำเนิ้มอ่ะเหมือนพี่อ่ะพอมาอยู่นานๆเข้านะพี่ก็ซักแห้ง ประเทศเนี้ยนะคนเขาไม่ค่อยชอบอาบน้ำกันหรอก คนฝรั่งเศสนี่นะเดินผ่านไปสิตัวเหม็นหึงเลย ไม่งั้นนะนะประเทศนี้มันจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำหอมเยอะที่สุดได้ไง
ถ้างั้นเดี๋ยวบูนขอตัวไปล้างหน้าล้างมือก่อนนะคะ
จ้า
อะไรพี่
นี่ จีบเขาอยู่เปล่าวะ
โอ้ยพี่แสด เห็นผมเป็นคนยังไง คุณบูนน่ะเขามีลูกมีผัวแล้ว
เฮ้ย
แต่ทีไม่ได้บอกพี่เหรอ
อะไรวะมีลูกมีผัวแล้ว ได้กับเด็กมัธยมอย่างเงี้ยเหรอ ฉันว่านะอีพาทีเนี่ยมันจะต้องโกหก สาวมันเข้าละสิ
โอ้ยพี่ จะโกหกไม่โกหกไงพี่ตักข้าวให้ผมเถอะผมหิวแล้วนะ
เฮ้ยดูสิแต่พี่ว่ามันน่าเสียดายนะดูสิหน้าตาน่าเอ็นดูไม่น่าคิดสั้นเลยอ่ะ
ช่างเขาเถอะนะพี่แสบ
ชงชงแต่พี่ว่านะ ถ้าเกิดเขายังไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะเขาเหมาะกับชงมากเลยรู้ไหม แต่นี่อะไรกันวะแล้วผัวเผลอเป็นอะไรเนี่ยทิ้งให้มาเที่ยวเมืองนอกคนเดียวเนี่ยแล้วลูกเต้าใครเลี้ยงมันยังไงผัวมันเป็นคนยังไงวะ
โอ้ นี่พี่แสด พยายามเลิกจับคู่ให้ผมสักทีเถอะ เจ๊งมากี่หนแล้วพี่ไม่เข็ดอีกเหรอ แล้วนี่ พี่พยายามอย่าไปถามเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวแกนะแกอาจจะไม่อยากตอบก็ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ดูท่าทาง เขาไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเลยฮะ
เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆเลยนะ เนี่ยไม่งั้นนะไม่หนีมาเมืองนอกคนเดียวอย่างนี้หรอก ไม่ได้ อย่างนี้ฉันจะต้องไปถาม
ไม่เอานะพี่แสด
สะอาดพอใช้ค่ะ
เออเดี๋ยวงั้นผมขอตัวไปล้างมือก่อนนะฮะ รู้สึกว่า มือผมจะสกปรกเหมือนกัน พี่แสดอย่านะ
คุณชงห้ามอะไรพี่แสนเหรอคะ
อ๋อ <laughs> เปล่าค่ะเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรทานข้าวค่ะทานข้าว
อืมขอบคุณค่ะ
อ่าพี่เพิ่งทราบว่าหนูการบูลแต่งงานแล้ว แล้วที่บอกว่ามีลูกเนี่ยลูกผู้หญิงหรือว่าลูกผู้ชายคะ
เออผู้ชายเออผู้หญิงค่ะ
อ่า แล้ว ลูกอายุกี่ขวบคะ
อืม อืม สองสามขวบค่ะ
คะเอาให้แน่สิคะสองหรือสาม
อืมสามค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าหนูบูลแต่งงานเร็วสิคะ เออแล้วนี่หนูแต่งงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เออ อืม ยี่สิบค่ะ
อ่า โอ้โหยนี่ตอนนี้หนูก็อายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วเหรอเนี่ยตายไม่น่าเชื่อเลย เนี่ยถ้าบอกว่าอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดยังพอไหวหน้าตายังเด็กอยู่เลย <laughs> สามีหนูทำงานอะไรคะ
คะ ธนาคารค่ะ
ใครทำงานธนาคารเหรอฮะ
กลับมาแล้วจ้า
อ้าย darling ที่รักจ๋ากลับมาแล้ว
โอ้ยหิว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  อ้าวชง
สวัสดีครับ
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
โอ้ย
แล้ว โอ้ยจ้ะ
อ่า นี่แฟนพี่จากสามีสามีสามี <laughs> ชื่อพี่อ้วนเขากำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่พี่อ้วนนี่น้องการบูน
<laughs> ผมว่า หน้านี่ไม่ยักเหมือนในทีเลยนะเนี่ยนะอ้าวทานต่อทานต่อทานต่อทำตัวตามสบายมาถึงบ้านพี่แล้วเหมือนบ้านตัวเองอืมมีอะไรกินบ้างหิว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 จังแสดแสด แสด
อะไร
ไปเปิดเพลงสิจ๊ะแขกมาทั้งทีปล่อยให้บรรยากาศเรียบเฉยอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ไปเปิดเพลงต้องบ่นหรอกนะ <laughs> อย่างนี้ทุกที ว้าฮ่าฮ่าฮ่ามีไข่เจียวด้วย นี่เสมือนอาหารประจำชาติเลยนะไปที่ไหนขาดไม่ได้ ทานตามสบายเลยนะคะ อืม
นี่นี่เพลงอะไรฮะเนี่ยทำไมเก่าเก่า
อ้าว
เพลงไทยเดิมไงจ๊ะชื่อเพลงลาวคำหอม เพราะเพราะฟังดูสิเคยได้ยินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อืมไม่เคยอะ เฮ้อ เด็กสมัยนี้
ฟังแล้วคิดถึงเมืองไทยจังเลยนะครับ
อืม อืมแน่นอน แปด รู้หน้าที่
เดินอยู่คนเดียว
ต้องบุญแล้วจะได้กลับมาทานข้าวต่อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะพี่แจ๊ค
อ่ะ
อืมโอ้โห ต้องเอาใจหรอกนะ ฝีมือแสบ
ฮัลโหลพาทีเหรอ
พี่บูลทำไมพี่บูลไม่ยอมโทรมาผมเป็นห่วงแทบแย่เลย
อืมขอโทษจ้ะพอพี่มาถึงพี่ก็ออกไปเที่ยวกับคุณชงเลยอ่ะ
และพี่แสดอ่ะพี่แสดไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าจ้ะ
พี่บูลไปกับพี่ชงสองคนเนี่ยนะ พี่บูลผมบอกแล้วไงอ่ะ
ติดทีอย่ามาพูดอะไรตอนนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะเขาอยู่แถวนั้นใช่ไหมล่ะ โถ่เอ้ยพี่บูลผมพูดตรงๆเลยนะพี่ชงเขาอะ รูปหล่อใจดีแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยอะสาวๆอะหลงรักเขามาตั้งกี่ร้อยรายแล้วไม่รู้อะ แล้วพี่บูลน่ะอย่าไปหลงคารมเขานะ เนี่ยและอย่าให้เขารู้ได้เลยว่าพี่บูลน่ะยังเป็นโสดอยู่ไม่งั้นน่ะแย่แน่เลย
โอ้เธอนี่ก็พูดจาน่าเกลียดจังเลย นี่พี่กำลังทานข้าวอยู่นะ แล้วยังไงพี่จะโทรไปใหม่แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
โถ่เอ้ย